ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ดอง ห้าพัน เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ไอ ดี ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้เราอยู่กับพี่สโมกเรจูนั่นเองนะครับผมนะเป็นเจอมาดับเบิลซิกนะครับผมพี่สาวของซันจิสุดสวยน่ารักสุดๆเลยนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ก็ทำการ buff มาแล้วก็เก่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับผมเป็นตัวที่มี shield นะแต่ว่า shield ค่าพลังของเขาจะน้อยมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันนับจากพลังชีวิตสู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะก็เป็นตัวที่เน้นยึดธงหลายคนบอกว่าเอ้ยตัวนี้ไปวิ่งยึดธงมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ดีนะแต่ว่าหลักๆผมว่ายูโรเขาจะสามารถ cover เพื่อนได้นะครับผมแต่ว่าในปัจจุบันนั้นเกมรูปแบบของเกมมันเร็วมากๆเลยนะครับผมนะดังนั้นการสร้าง shield เอ่อเพื่อที่จะป้องกันนะครับผมโดมพิษป้องกันเพื่อนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยเหมือนกันนะครับหรือแม้กระทั่งใช้ในการกันธงได้เหมือนกันนะเออแล้วพิษจะค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับผมในส่วนของที่ผมเซอร์ไพรส์และชอบมากๆคือ skill หนึ่งของเขานะครับผมนะก็คือจุมพิษแห่งความตายนะครับผมนะหรือ Pink Hornets นะครับผมนะ skill นี้นะครับผมมันโดนทีเดียวนะผมบอกเลยว่าตายเลยนะครับผมคือตัวไหนไม่มีกันตายนี่แม่งเด้งแล้วติดพิษด้วยนะครับผมเออสำหรับตัวละครเรจูนั่นเองสำหรับใครที่คิดถึงตัวนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าใน rank เรจูนั้นถ้าเราเล่นไม่ช่ำนะครับผมมันตัวละครนี้จะค่อนข้างเล่นยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าในยุคนี้สายวิ่งที่มันเล่นง่ายกว่าเรจูมันมีเยอะนะครับผมเช่นพวกคิงไคโดนะครับ warp มาปึ้งปังปึ้งปังมันตีเร็วกว่านะครับพวกนี้มันคือ EX ไงเออส่วน เออคิงมันก็เป็นสายวิ่งที่แบบมาแบบรุนแรงมากๆเลยนะครับผมดังนั้นการเล่นเรจูนั้นจำเป็นที่จะต้องเล่นในสายของ support เพื่อนนะครับจะก็จะดีนะครับผมอย่างเช่นบิ๊กมัมเจอยามาโตะอยู่แล้วก็เข้าไปกางโล่เพื่อกัน damage ให้เขาอะไรประมาณนี้หรือว่าบิ๊กมัมวิ่งไปยึดธงอยู่เราก็ไปกางโล่เพื่อให้เขายึดธงได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ step การเล่นก็คงจะประมาณนี้นะแต่ส่วนตัวก็คือต้องบอกว่าต้องเล่นให้ช่ำนิดนึงสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็บวกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับเรจูนะครับเพราะเป็นวิ่งนะอืมโอเคเดี๋ยวไปดูปาร์ตี้กันครับสำหรับปาร์ตี้นะครับร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกนะครับผมนะก็ใส่ไปทั้งหมดกี่ tag เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า tag นะครับผมในโลกใหม่ด้วยนะเป็นสาย damage ไปเลยนะเออนะครับผมแล้วก็เหรียญเน้นเป็นเรื่องของยึดธงนะครับผมก็เดี๋ยวเล่นให้ดูมีคนขอมาผมจัดให้สำหรับเรจูครับ
คุณรู้หรือไม่มีคนโดนเกรียน ไอ ดี เกมมากกว่า หนึ่งร้อย คนต่อวัน ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณเข้าไปกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัยถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ากลางถูกแสนถูก แอดมินจะเข้าไปเปลี่ยน password ก่อนส่งมอบทุกครั้งป้องกันการโดนเกรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนมี ไอ ดี ดองเพชรจำหน่ายด้วย ถ้าคุณมาจากช่อง Artornative สามารถลดไปเลยถึง ห้าสิบบาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลยฮะ
เอาละครับพี่คนขอมานะครับผมอยู่กับเรจูนะครับเลยยืมไอดีน้องโดนัทหรือ เอ็น พี ฮูเต๋ามานั่นเองครับโหฝั่งนู้นแม่งเป็นสีแดงแล้วก็มีสีเขียวด้วยนะครับผมมีไคโดนะใส่วิ่งเกลื่อนมากแล้วก็ฝั่งเรามีโอเว่นนี่มาเพื่ออะไรวะ <laughs> โอเคยึดไปกันนะครับเลยก็ได้กลางหรือเปล่านะโอเคเพื่อนเราได้กลางนะครับผมเป็นยามาโตะนั่นเองโอ้ยคิงแม่งอ้อมมาแล้วโอเคโดมพิษทมินในไง โดนไปเลยเออยามาโตะนะครับผมร่วมมือยามาโตะเราเป็นสายฐานะทั้งคู่ <laughs> เอาไปนะคะจุมพิษแห่งความตายค่ะเสิร์ฟถึงที่อ่าไม่มาโตะฆ่าไปก่อนนะครับ <laughs> โอเคมาโตะต้องฆ่าบิ๊กมัมไม่หน่อยนะอืมอ่าเหมือนเขาจะลงไปนะครับผมเหมือนเขาจะลงไปโอเคอ่าทีนี้เรารับศึกนิดนึงฮะโอ้โหกันธงไม่ไหวนะครับผมเจอบิ๊กมัมอืมหลบทมินออกมาเนี่ยเตะแม่งเลยถึงไรเดอร์คิกเลจูอย่าแหยมกับเลจูนะแม่ไม่หลบได้อีกหนึ่งทีเตะสวนไปนะครับผมมันเตะมันยากนะครับผมมันกันธงยากนะสำหรับเลจูนะอืมชิวหะชิวหายนะครับผมนะอืมไอ้โดมพิษกันไว้ก่อนเรียบร้อยครับผมบิ๊กมัมตุยไปหนึ่ง <laughs> อืมโอ้โหมัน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 คือล่างมันคือล่างไม่เฮียจุมพิษไปโอ้โหโดนว่ะจังหวะนี้อืมเจ็บนะเจ็บนะโอ้โหดีเลยด้วย <laughs> เกมดีเอ้ยไม่น่าไหวนะครับผมถ้าเพื่อนไม่เติมผมไม่ไหวนะจริงๆนี่เตะนะครับผมเราจะเด้งเลือดนะเพราะเขาติดพิษนะแต่ว่ามันเด้งน้อยไปนิดนึงอ่ะพลิกเกมยากไปหน่อยนะครับผมโอเคน่าจะไม่ไหวนะครับน่าจะไม่ไหวน่าจะไม่ไหวผมขออนุญาตลงก่อนอืมหนีฮามินก่อนนะผมเลจูอย่าทำหนูนะคะแม่เฮ้ยแม่ตามว่ะเฮ้ยโอ้แม่ติดใจเหรอแม่ติดใจฮะธงไม่ดึงแม่ตามนะครับผมนี่ได้ดิโอ้โหมันโดนนะครับยามาโตมาช่วยหน่อยอืมโอ้คิงคิงบินมา โดมทมินนี่ไงโอ้โหไม่ได้ไม่โดนมันล้มนะครับผมมันล้มโอ้โดนห้าธงอ่ะเรียบร้อยครับเขาติดบูทนะ มันไล่ผมนะ โอเคครับเกิดมาอีกหนึ่งที่โอ้โหโอเว่นโอ้ผมผิดหวังกับคุณมากคุณอยู่ตรงนี้ <laughs> จริงโอเว่นเก่งนะโอเว่นเก่งอยู่นะครับผมแต่ว่าแรงเอสนี่มันบอกเลยว่าตึงนะโดมพิทมินไป อืมโอเขาดึงได้นะผมหมดเวลาสนุกเลยนะโอ้โหจุมพิษแห่งความตายเออชิวหายไปแล้วถ้าไม่มีชิวก็บางหน่อยนะครับผมต้องระวังนิดหนึ่งนะอืมโอเคแพ้ไปนะครับผมโหดูแต้มผมอะ <laughs> เล่นใส่วิ่งอย่างเดียวนะโอเคพวกแมตช์ต่อไปกันเลย แล้วก็มาแก้มือกันหน่อยนะครับผมตาที่สองนะอยู่กับเรจูนะครับผมไอดีน้องฮูเต่านั่นเองนะจ๊ะมาแล้วค่ะเรจูไปตรงกลางได้ไหมคะไม่ไปแล้วกัน <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนก่อนนะครับเอา safe ก่อน safe ก่อนคือที่ไปตรงกลางก็ได้แต่เราต้องมีวิ่งแบบวิ่งแบบเป็นคิงอะไรวิ่งไปนะมันจะเร็วมากๆเลยนะแล้วเราก็ไปกลางโดมเพื่อไม่ให้คิงตายนะครับผมเฮ้ยลงมาเฉยไอ้นี่นี่งั้นก็กลางโดมพิษกันไว้ก่อนนะครับผมยื้อยื้อเขาเรียกสายยื้อสายยื้ออ้าวแห่มั่วนะครับผมนะงั้นก็จุ่มพิษแห่งความตายโอ้ยแรงนะครับผมตายไปเลยเมื่อกี้โดนเป็นหมื่นเลยนะอืมอย่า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 ไม่มีชิวเฮ้ยโอ้โหลงมาก่อนเออแม่ช่วยหน่อยดิอืมเดี๋ยวเราไปกลางโอ้โหไปกลางก็ไม่ได้แม่มีแต่ตัวตึง มีแต่ตัวตึงว่ะเฮ้ย <laughs> มีแต่บ้านใหญ่เขาเรียกบ้านใหญ่ป่าวะ <laughs> โอเคครับขึ้นมาก่อนอืมเดี๋ยวเจอกระสุนเดี๋ยวคุณเจอกระสุนไม่โดมพิษไปก่อนนะครับไม่โดนเลยโอเคแต่ไม่ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับผม <laughs> กลางไว้กันแหละโอเคครับมันก็เก็บเลยโอ้โหไอ้นี่แย่งเหรอนี่จุมพิศแห่งความตายแย่งแย่งน้องจูโอ้ยน้องจูเจ็บน้องจูลงมาก่อนโอ้โหลงมาแม่งแต่ละตัวเจอแต่บ้านใหญ่นะครับผมกระสุนไม่พอนะ <laughs> คุณคุณเข้าใจความหมายไหมกลางโล่ทมินไปก่อนนี่อู้อู้อย่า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 ชาร์จอย่างนั้นโอ้โหใจคอไม่ดีโอเคครับแล้วเกตเราธงเรานำนะ โอเคมาใหม่ครับผมเดี๋ยวเราไป cover เพื่อนกันหน่อยนะไม่งั้นเล่นยากนะครับผมโอเคนำไปสี่ธงครับเพื่อนแบกเดอะแบก เออโอ้โห วันนี้จ้าอย่ามาต่อจุมพิษแห่งความตายไม่ตายนะจ๊ะงั้นก็กลางโดมไปนะโอ้โหเพื่อนตายไปแล้ว <laughs> กลางโดมจะเอ้าแม่โชคดีอืมโอ้โหพอแล้วพอแล้วโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยลุมน้องจูเฮ้ยน้องจูไม่ไหวน้องจูถอยก่อนนะคะโอ้โหน้องจูขอขอพื้นที่นิดนึงขอ space ขอ space ขอโลกมีพื้นที่กับโลกส่วนตัวน้องจูนิดนึง <laughs> เฮ้ยมาเด้โอ้โหไอตัวนี้อ๋อเป็นโดฟาเหรอโดฟาหนุ่มเหรอคะอืมโดฟามาถึงกดโล่ได้ skill ผมทาโร่โล่นะเว้ยเออเล่นงี้เหรอได้งั้นก็กลางโดมพิฆาตไป <laughs> คือคือคือโดนไว้โดฟาโดนโดนปะวะน่าจะโดนนะถ้าจำไม่ผิดว่าโดนนะครับผม ลงมาก่อนน้องจูขอมาธงนี้เออไปการโน่นนี่นะครับผมเราก็ได้ธงอ้าวมีคนจะยึดอุ้ยห้าธงเลยนะจ๊ะแบบว่าทีมเราแบบ support ดีมากนะครับโอเค จุมพิษแห่งความตายอ่ะได้งั้นก็กลางโล่ทมินโอ้โหมันมันช่ำจริงๆมันมี skill หนีอีกไปจัดการมันเพื่อนอ่าอย่าให้มันอยู่อย่าให้มันรอดทำน้องจูเฮ้ยโหมันตามมาหาน้องจูอ่ะแม่งเอ้ย เซ็งทำไมวะฮะเก่งนักเหรอฮะเก่งนักเหรอ <laughs> เฮ้ยเตะหน้าแม่งเลยโอ้ยแรงแค่นั้นแหละ อืมไปพบแมตช์สุดท้ายกันครับผม ครับตาสุดท้ายนะครับผมนะอยู่กับเรจูหรือสั้นๆนะครับผมน้องจูนั่นเองนะจ๊ะมาแล้วนี่ขึ้นไปก่อนนะคะเดี๋ยวยึดธงสองนะครับเพราะว่าธงกลางไม่ทัน <laughs> ธงกลางไม่ทันคิงไม่จำเป็นต้องไปบวกนะครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนเข้าไปแล้วแล้วกลางโร่ให้เพื่อนนะครับผมนะ รู้สึกว่าจะมีแหมมีคนจะมาหรอยมีคนจะมาหรอยธงเรานั่นไง งั้นก็ตีจุมพิษแห่งความตายไม่โดนนะครับผมให้เขาดอนแล้วก็กลางโล่ไปอ้าวนี่เราแยกล่างเมื่อกี้คุณเห็นผมแยกล่างไหม <laughs> ไม่ใช่นะครับผมช่วงนี้มีโปรเลจูนะทุเรศทุเรศทุลังมากนะครับผมเกมต้องแบนมันให้หมดนะหลบโอ้โหมันหลบไม่ได้มันมันมันยัดเลยนะครับผมมันยัดไม่เตะเอ้าไม่โดนบักล้มบังบังบัง <laughs> ได้โอ้โหเจ็บนะโอ้เป็นเป็นเป็นไอ้นี่นะอย่าให้มันยืนธงนะไม่งั้นจะลำบากดึงเรียบร้อยครับผมได้ชิวด้วย <laughs> เฮ้ออุ้ยชิวหายนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็โอ้ขอไปโอ้โหโซโลผมไม่เห็นผมไม่มีปุ่มขอโทษด้วยโดนัทเฮ้อ โดนแชง มใจเย็นจ้าน้องจูหลบออกมาไม่อาการโอ้โหน้องจูโดนหนักนะครับผมช่วงนี้เป็นมรสุมชีวิตอืมแชงนี่ผิวผิวน้องจูผิวจุ่มพิษแห่งความตายอู้เกือบแตกแล้วผมแชงคือผมเด้งเลือดอีกมันติดบูน้องจูหลบออกมาอืมหลบออกมาได้อีกหนึ่งที นี่ไงหมั่นไส้แล้วที่โซดาแม่แม่มาช่วยแล้วว่ะขอบคุณนะคะแม่ไม่กลางโดมพิษแม่งเลยโอเคโดนอยู่นะครับแชงโดนอยู่นะเราก็ไม่เด้งเลือดนะครับผมขอไปยึดกันเออศัตรูอ่าแชงตายไปแล้วโซนหน้านี่ไงเห็นไหมไม่เป็นต้องปวดครับหนีอย่างเดียวก็ได้นะสายหนีสายหนีโอเครีบยึดกันนะมีใครมาช่วยดึงหน่อยเร็วโอเคครับผมเพราะว่าเหรียญเหรียญเราก็ยึดธงไว้อยู่นะเราก็เป็นสายวิ่งนะเออดีแม่สวยครับได้ชิวครับรอดมานิดนึงแล้วก็กลางโดมช่วยไปก่อนนี่ครับผมพลิกสถานการณ์ได้นะอืมหลบมาก่อนนะใจเย็นใจเย็นอย่าทำน้องจู จุมพิษแห่งความโอ้ แม่งยังพูดไม่จบประโยคเลย <laughs> ยังพูดไม่จบประโยค มาใหม่นะคะห้าธงค่ะเว้ยมีชิวเหมือนกันแต่ไม่กลัวแต่เรามีโดมพิษ <laughs> จะเอางั้นเหรอเออดีดีดีจัดการไปเลยเดี๋ยวเราจะไปดึงธงให้ไม่ต้องเป็นห่วงโอ้นำสี่ธงนะผมชิวๆอ้าวใครมาฮะนี่เตะนะครับผมมันเบานะมันเบานะ damage น้อยไปนิดหนึ่งอะอืมโอเคโดมพิษทมิน <laughs> คือเรียบร้อยคิงเข้าโดมไม่ได้นะมันยื้อได้แป๊บหนึ่งนะมันยื้อได้แป๊บหนึ่งมันไม่นานนะครับผมโอเคแครกเกอร์มาทำอะไรฮะนั่นก็จุมพิษแห่งความตายไปนะครับโอ้โหโดนจ้ะโอเค อ่ะน่าร้อยอีกแล้วเหรอฮะนี่เตะแม่งเลยเรียบร้อยครับผมมอบไปโอเคจบไปนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทำเรจูไว้แล้วนะอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะพบใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ